สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในรายวิชาพละศึกษานะครับ กับคุณครู phanulak thaweset นะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนานะครับทำให้เราต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ เพื่อป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 กิจกรรมทางกายและการเคลื่อนไหวประกอบเพลง เรื่อง ประโยชน์ของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ สมรรถภาพทางกายและการสร้างเสริมบุคลิกภาพนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกายนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ด้านนะครับ 1 เลยก็คือด้านร่างกาย 2 ด้านจิตใจนะครับ 3 ด้านสังคม และ 4 ด้านสติปัญญานะครับ เดี๋ยวเราไปดูในด้านที่ 1 ก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ด้านที่ 1 ก็คือทางด้านร่างกายนะครับ เมื่อออกกำลังกายแล้วนะครับ ร่างกายก็จะแข็งแรงทำให้เรานะครับเจริญเติบโตตามวัยนะครับ พัฒนาการในด้านต่างๆก็จะสมวัยนะครับ กล้ามเนื้อก็จะพัฒนา ต่อมานะครับ เมื่อกล้ามเนื้อและข้อต่อมีการพัฒนาแล้วนะครับ การเคลื่อนที่ของเราก็จะมี ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เมื่อเราออกกำลังกาย บ่อยๆนะครับ ร่างกายเราก็จะมีภูมิต้านทานโรคต่างๆนะครับ ไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับ เห็นไหมครับเหมือนในรูปเลย ตัวเราก็จะมี เกราะป้องกันต่างๆนะครับ ป้องกันเชื้อโรคต่างๆ ทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ไม่เจ็บป่วยง่าย แล้วก็เมื่อเราออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ เราก็จะมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ หุ่น smart นะครับ หุ่นดีนะครับ เหมือนในรูปเลยนะครับ ใครที่อยากมีซิกแพคนะครับ ไม่อยากมีพุงก็หมั่นออกกำลังกายเยอะๆนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะครับ ครั้งละประมาณ 30 นาทีนะครับ แล้วก็อย่าออกกำลังกายหักโหมจนเกินไปนะครับ อันดับที่2ก็คือนะครับด้านจิตใจนะครับเมื่อออกกำลังกายแล้วนะครับด้านจิตใจ ได้อะไรบ้างนะครับดูกันนะครับ เมื่อออกกำลังกายแล้วนะครับก็จะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับจิตใจแจ่มใสแล้วก็เบิกบานนะครับ ก็เหมือนกับการ ผ่อนคลายตัวเองจากความเครียดนะครับเหมือนกับครูนะครับยกตัวอย่างเหมือนครู เครียดครูก็จะไปวิ่งไปออกกำลังกายนะครับเพื่อให้จิตใจได้แจ่มใสมีความเพลิดเพลินนะครับ เมื่อเราออกกำลังกายนะครับเราก็สามารถ ใช้ความคิดนะครับควบคุมอารมณ์ได้นะครับ จากเราอารมณ์ที่ หงุดหงิดเราไปออกกำลังกายก็เป็นการผ่อนคลายไปในตัวนะครับทำให้เราเนี่ยอารมณ์ดีขึ้นนะครับ ต่อมาก็คือ ด้านสังคมนะครับ ในทางด้านสังคมนะครับเราก็จะได้ พบปะผู้คนมากมายนะครับทำให้เราเนี่ยรู้จักผู้คนมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะเจอรุ่นพี่อาจจะเจอเพื่อนหรืออาจจะเจอรุ่นน้องนะครับ เมื่อเราออกกำลังกายนะครับเราก็จะได้รู้จักคำว่าความสามัคคีนะครับความสามัคคีคือพลังนะครับ และเมื่อเราพัฒนาไปสู่การกีฬานะครับการออกกำลังกายการกีฬาการแข่งขันนะครับเราก็จะรู้จักนะครับคำว่ามีน้ำใจนักกีฬานะครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ เมื่อแพ้เราก็ไม่โวยวายนะครับเมื่อชนะเราก็ ไม่ไปดูถูกเหยียดหยามผู้แพ้นะครับรู้อภัยก็คือให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับเพราะการแข่งขันแต่ละฝ่ายก็ต้องการชัยชนะนะครับอาจจะมีการกระทบกระทั่งกันก็รู้จักการให้อภัยกันนะครับ ด้านที่4ก็คือด้านสติปัญญานะครับ นะครับไปดูกันนะครับ ด้านสติปัญญานะครับเมื่อเราออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานะครับเราจะได้ใช้ความคิดนะครับ ได้ฝึกสมาธินะครับเพราะว่าการเล่นกีฬาเนี่ยเราต้องมีสมาธิที่สูงมากนะครับสมาธิจดจ่ออยู่กับกีฬานั้นๆเช่นเราเตะฟุตบอลสมาธิเราก็ต้องอยู่กับลูกฟุตบอล เล่นวอลเลย์บอลแล้วก็สมาธิเราก็จะอยู่กับวอลเลย์บอลนะครับ นะครับ สรุปนะครับ ประโยชน์ของการออกกำลังกาย ส่งผลดีมี4ด้านนะครับทางด้านร่างกายจิตใจสังคมสติปัญญานะครับและเน้นย้ำนะครับเมื่อเราเล่นกีฬานะครับเราต้องอบอุ่นร่างกายก่อนเสมอนะครับแล้วก็หลังจากเล่นกีฬาเสร็จแล้วให้เราเนี่ยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับและก็เน้นย้ำเลยนะครับ ต้องรู้จักน้ำใจนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะและก็รู้อภัยนะครับ มาถึงแบบฝึกหัดนะครับ แบบฝึกหัดก็จะอยู่ในหน้าที่ 55 ถึงหน้าที่ 56 นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ให้นำส่งลงกลุ่ม LINE นะครับ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ของ ระดับชั้นป.6 นะครับ 6/1 ก็ให้ส่งในห้อง 6/1 นะครับ 6/2 ก็ส่งในห้อง 6/2 นะครับ เพื่อสะดวกนะครับในการตรวจเช็คและก็ให้คะแนนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคาบหน้านะครับ สวัสดีครับ